ขกรับเชิญคือแบงค์นะจ๊ะ ตอนฮอกกี้คืออะไรก็ไม่รู้สินะ วันนี้นะครูจะมาสอนวิธีการเล่นฮอกกี้นะแต่จำไว้นะคุณเด็กๆทุกคนต้องใส่รองเท้าสกีแล้วนะทำไมงั้นจะเล่นได้ไอ้ซอมบี้เป็นประตูนะ นี่
ไปเลย สปินไล่เหล่า อ่ะ เอ้ยขี้โกงนี่ว่า
เออเก่งเก่งเก่งดีนะแต่แกล้งเพื่อนทำไมตอนเนี้ย
จิ้ว รับไม่ได้หรอก อ่ะ
อ่ะก็ดีอยู่นิดนึงนะ
จีจิ้ว ไปเลยปิ้ว รับไม่ได้หรอกไอ้กากเอ้ยโอ้ยหัวกู
เออแค่นิดเดียว ยังอ่อนอยู่นะ
นี่จะทำไงดีวะอุ้ยเข้าปากอ่ะ ติดคอติดคอ
อือหือไม่ได้นะไม่ดี
อุ้ย ติดหัวกู
มัวอ่านหนังสือพิมพ์โอ้
นี่แหละ ติดนี่เป็นไงล่ะ
ไม่เข้าอ่ะแต่ประตูพังทำประตูทำให้โกบาดเจ็บไปเอาใบแดงออกไปเลยซอมบี้ได้ C skeleton ได้ B creeper ได้ C slime ได้ B Enderman ได้ A Pig ซอมบี้ได้ A อันนี้ได้ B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  แล้วก็จบไปเพียงเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย